สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ช่อง Muulek Channel Truck Thailand นะครับพี่น้องเยอะ อยู่ๆบ้านมาคืนไม่เอาบางปูนมานางมานางเนี่ย วันนี้นะครับก็ให้เสียตุ้ยนะครับมา ลงไถนาให้เรานะครับ ฤดูการทำนาถึงแล้วพี่น้องไม่เอาบางปูนกลุ่มเนียบัตร ดัลเฮ้ยแค่ไปจูนะบัตร วันนี้นะครับก็มาถ่ายรถไถไถนานะครับของเสียตุ้ยนะครับนี่ กำลังไถให้ผมนะครับฝุ่นตลบเลย อาจจะเดิน ตามไม่ทันนะครับ นาใหญ่นะครับ เจ้าคูโบต้าใหม่เอี่ยมเลยนะครับติดต่องานได้ติดต่องานได้นะครับเขตห้วยราชบุรีรัมย์ติดต่องานได้นะฮะ นี่นะครับกำลังไถ ท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพิ่มเพื่อนให้ผมเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคนทำคลิป นะครับพี่น้องนี่พามาชมคูโบต้านะครับ คูโบต้าของเสียตุ้ยนะครับออกใหม่ รถห้างออกใหม่เลย ใหม่แกะกล่องนะพี่น้อง นี่นะครับใหม่แกะกล่องไปเลย ผมก็ไม่ได้เดินนะ ถ่ายมุมนี้ให้พี่น้องได้ชมนะไม่ได้เดินไม่ได้เดิน เอ่อ ว่าจะเดินไปถ่ายก็ ร้อนครับพี่น้องร้อน แต่วันนี้ค่อนข้างครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ นะครับ นี่มาแล้วนะครับ คูโบต้าใหม่แกะกล่องเลยพี่น้อง เราก็ไม่ได้ทำคลิปบ่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ ไม่ค่อยมีรถให้ถ่าย เป็นคูโบต้า ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส แอล เอส พี นะครับ เอส พี ดินก็ไม่ค่อยเข้านะครับมันแข็งนะครับพี่น้องดินแข็งจริงๆ คูโบต้าตัวใหม่นะ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ดินก็จะแข็งๆหน่อยฝนไม่ตกเลยพี่น้องที่ไหนฝนตกบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับที่นี่ไม่ตกเลยนะครับดู ดูมีเมฆมีแดดโอ้โหต้นไม้ยังร้อนเลยพี่น้อง ทางไหนฝนตกก็คอมเมนต์มาได้นะ แต่ทางผมไม่ตกเลยนะฝนไม่ตกเลยดินแห้งมากเลยนะ ตกวันก่อนนะครับพายุเป็นพายุแบบ พายุเลยนะครับพายุฤดูร้อนบ้านผมนี่ เปิดเลยพี่น้อง เปิดทั้งหลังคาเลย พอดีเสียตุ้ยว่างนะครับวันนี้ให้มาไถให้ ผมนะครับ ที่นาทำนบนะพิกัดนาทำนบนะ เอฟ ซี ท่านใด เห็นก็ทักทายกันได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเดี๋ยวจะเดินทำคลิปเกี่ยวกับรถ ทุกชนิดนะให้พี่น้องได้ชมนะพี่น้อง นี่เราก็ถ่ายแบบเรียวๆไม่มีการตัดต่อเลยไม่เฟกพี่น้อง เพราะตัดต่อไม่เป็นนี่ ตัดต่อมันเกิดไม่เอาบางปูนเลย กระดาวเชิญเลยไม่เอาบางเลย นี่นะกล้องผมก็เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่านะจะซูมได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะเราก็ดู action การทำงานของคูโบต้านะครับ คูโบต้า ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่ ห้าสิบ เป็นห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับสีส้มสีส้มอย่างสวยเลยนะ คันใหม่นะครับเรา ยังไงก็สวยเนาะคันใหม่นะครับ นิ่มเสียงนิ่มเลย หนึ่งแปด เอส พี แอล ห้าศูนย์ หนึ่งแปด เอส พี นะตัวใหม่ ล่าสุดของคูโบต้านะครับในปีหกหก นี่นะครับ ผานไถพรวนฐานเจ็ดนะ ดินก็จะละเอียดจะละเอียดหน่อยนะผานเจ็ด ใบมีดก็ประมาณสองเมตร นะคร่าวๆผมก็ไม่รู้สเปคเท่าไหร่นะครับผมก็พูดคร่าวๆพี่น้องเข้ามาดูแล้วก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะดูให้จบดูให้จบ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนี่ปรำรอเพื่อกดไลค์กดแชร์ห้ารอบแล้วนะ กลัวพี่น้องจะลืมว่า ช่องเรา ถ่ายทำ เกี่ยวกับรถนะ นี่นะวันนี้ก็บรรยากาศร้อนๆจากทุ่งนาเลยนะครับมาดู เจ้าคูโบต้าไถ นะครับ ไถดักนะครับไถดักยังไม่หว่านนะครับปีนี้คาดว่า ปีนี้คาดว่าน่าจะแรงนะครับ หน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเรา ก็ทำแบบไม่ให้ร้างเนาะ เรามันแรงพี่น้อง หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด subscribe นะครับ ช่องสวนหมูเล็กนะครับวันนี้ ฤดูการทำนาปีหกหกพี่น้อง ได้ใช้เจ้า แอล ห้าศูนย์ หนึ่งแปด เอส พี นะครับมาไถให้นะครับ ไถ ไถดักไถดัก ก็ไม่มีอะไรจะถ่ายเยอะนะครับพี่น้องนี่กล้อง โทรศัพท์ก็แตกด้วยพี่น้องเอ้ย หยับนะยูทูบเบอร์ หยับ หยับอบุญปลูก โน้นฝั่งโน้นก็จอห์นเดียนะจอห์นเดียกำลัง จะลงเหมือนกันนะทำการแสดงเหมือนกันกำลัง เผาฟางอีกแล้วนะครับพี่น้องแต่ผมไม่เผานะครับของผมเน้นไถกลบตอซังไปเลย พี่น้องเพิ่มปุ๋ย เพิ่มแร่ธาตุให้ดินนะ เออไม่เอาบางปูนเอ้ย ดาวกระดาวเจ๊รัวสรารัวเบียมาดอกเนาะเฮ้ยได้จี ได้จีปรึเออเบียเจี๊ยเจี๊ย นี่นะครับเกือบเสร็จแล้วนะฮะ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวจะถ่ายคลิปอีกที่หนึ่งนะครับจะไปถ่ายอีกที่หนึ่งให้ชมนะครับนี่คือนาทำนบ นะครับติดทำนบ ทำนบนะครับทางนู้นก็บ้านจอมนะครับ เป็นทำนบ เก็บน้ำนะครับของบ้านเซซอนะครับ นี่นะครับ ก็เลย ให้เสียตุ้ยมาจัดให้นะครับให้สวยๆเลยพี่น้อง หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับติดตามให้เยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบเรียวๆให้ชมนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับคลิปเรียวเลยนะครับเรียวเรียวสดๆคุยสดๆความกระเหาะแมวบางปูน นะฮะ นี่นะครับดู พลัง ของคูโบต้านะครับคูโบต้า อ่ะคลิปนี้ขอ จบก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ